ถ้ามีข่าวว่าฮุนเซนหนีหรือฮุนเซนตายนะ จะมีประเทศที่สามเข้ามาคือใครรู้ไหมจีนแม่งจะเข้ามาจีนบอกเฮ้ยไทยกัว ห่อเหลียวห่อเหลียวแล้วเสร็จทีนี้ จีนก็อย่างเงี้ย ทหารไทยก็งงอีกบอกทำอะไรเฮียอืมอะไรครับ มึงอยากจะเอาตรงไหนก็ไปขึงตรงนั้นก็ยึดแม่งหมดเลยตรงไหนที่เป็นหลักของเราก็เอาไว้ให้หมด แล้วจีนก็จะส่งใครมาทีนี้จีนก็จะเข้ามาคุยกับพลเอกเตียบัน ถ้าจีนเรียกพลเอกเตียบันมาคุยในฐานะผู้แทนเขมรแล้วมาคุยกับไทย ทุกอย่างจบเลย และทีนี้นายสไลดึก ก็จะบินด่วนเข้ามาอินบุญเอียงก็จะมาพร้อมสไลดึก ไอ้สองตัวนี้แหละครับที่จีนจะส่งมาประกบกับเตียบัน จีนก็ไม่ไว้ใจเตียบันเหมือนกันแล้วถึงวันนั้นนายเตียบันกับเซเตียเฮฮาฮาก็จะประกาศว่านายฮุนเซนเป็นผู้ทรยศต่อชาติ เรามีความจำเป็นต้องยึดอำนาจเอาไว้ในส่วนนี้ ขอขอบคุณประเทศจีนรวมถึงสไลดึกที่คอยป้อนข้อมูลทำให้ศึกสงครามครั้งนี้จบลงด้วยความรวดเร็ว จริงๆแล้วไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย จีนเป็นคนวางแผนทั้งหมดเราก็เป็นหมากตัวหนึ่งในกระดานนี้แล้วจีนก็จะเข้ามา อเมริกาถามว่าอเมริกาจะมาไหมอเมริกาไม่มาครับ ไม่รู้จะมาทำไมทีนี้ในปัญหาต่อไปหลังจากอเมริกาไม่มายุ่งแล้วเขมรจะทำยังไงต่อ คนเขมรจะทำยังไงต่อ จะเก็บมันเอาไว้ หรือจะไล่มันไปที่อื่นก็สุดแท้แต่เจ้าของประเทศ นะครับแต่ของเราจะต้องมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เอาพัตบองเสียมราชเราจะไม่เอาศรีโสพลประจันตคีรีเขตแต่เกาะกงต้องเป็นของเรา เกาะกงต้องเป็นของเราตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสพี่น้อง เพราะในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสได้เขียนเอาไว้ว่าหากสยามยกประจันตคีรีเขตให้ตามแนวตามแนวตลิ่งชายฝั่งทะเลนี้ ฝรั่งเศสยินดีที่จะส่งคืนให้จันทบุรีและจังหวัดตราดรวมถึงฟังดีๆนะรวมถึงเกาะแก่งต่างๆนั่นหมายความว่าเกาะกงก็เป็นของเรามีคนถามต่อว่าป๋าแล้วทำไมเกาะกงไปอยู่เขมรได้ในเมื่อสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมันเขียนว่าอย่างนั้นมันเขียนมากกว่านั้นอีก แต่ที่เราไม่ได้เอาเกาะกงมาเพราะว่าประเทศไทย คนไทยแม่งใจดีไงคือจันทบุรีตราดที่คืนเรามาได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าฝรั่งเศสมันมาทำพิธีมอบส่งคืนพื้นที่ ทีนี้เนี่ยจู่ๆฝรั่งเศสแม่งเสือกไปมันลืมเกาะกง พอมันลืมเกาะกงไอเราก็จะไปเอาไอทางเขมรก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่มีการทำพิธีเกิดขึ้นแสดงว่าไม่ได้ส่งมอบก็ปล่อยให้แม่งอยู่อย่างนั้นนะซึ่งจริงๆแล้วนะในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ได้ทำเอาไว้ระหว่างฝรั่งเศสกับสยามตอนที่ทำกันยังไม่มีเขมรหรือขแมร์เอ็มพายไม่มีเลยแม่งมีอยู่อย่างเดียวคืออะไรครับอินโดแปซิฟิก แม่งมีเฉพาะคำว่าอินพื้นที่ตรงนั้นในแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของฝรั่งเศสไม่มีคำว่าขแมรเลยมีคำว่าอินโดฝรั่งเศสและในสนธิสัญญานั้นบอกว่าเมื่อฝรั่งเศส คืนอธิปไตยให้แล้วนะครับจะต้องคืนแก่เจ้าของประเทศเดิม เพื่อไม่ให้เขาได้เสียประโยชน์เนี่ยมันเขียนอยู่ในมันเขียนอยู่ในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสกรมสนธิสัญญาก็มีกรมสนธิสัญญาก็มีเอกสารตัวนี้อยู่แต่แปลกแม่งไม่เอามาพูดกัน ไม่เอามาคุยกันไม่เอามาบอกกันก็ปล่อยให้คนไทยปล่อยให้คนไทยงงไปตามๆกันจนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะครับที่กองทัพภาคที่สองไปรบมาเนี่ยเราถึงรู้ว่าประเทศไทยเราเสียพื้นที่ไปถึงสิบเอ็ดจุด นี่ถ้าวันนี้แม่งไม่รบกันเราก็ไม่รู้เราแม่งก็ไปนึกอย่างเดียวปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาอะไรแล้วก็ปราสาทพระวิหาร อานม้าช่องบกสามเหลี่ยมมรกตแม่งคิดอยู่แค่ห้าที่อีกหกที่เราไม่รู้เลยว่าแม่งเราเสียไป จนกระทั่งการรบแม่งเกิดขึ้นเราถึงรู้ว่าเราเสียไปสิบเอ็ดจุดขอขอบคุณทหารไทย ขอบคุณมากๆที่ท่านทำให้คนไทยแม่งหูตาสว่างวันนี้คนไทยแม่งรู้หมดและโซเชียลแม่งพลังโซเชียลแม่งเร็วชิบหายเลยปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดแม่งถึงเป็นประเทศเดียวที่คนรักแผ่นดินมากกว่านักการเมืองและท้ายที่สุดนะครับ ก็จะดูต่อไปว่าหลังจากนี้แล้วถ้าเกิดสงครามครั้งที่สองที่เกิดขึ้นเชื่อว่าหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วอีกยี่สิบปีข้างหน้ามันถึงจะมี แต่หลังจากครั้งที่สองถ้าปืนลั่นปุ๊บทุกอย่างจบเตียบันจะมาคุมประเทศภายใต้เงาจีน สมรังสีพยายามทำทุกอย่างแสดงกล้ามดากให้อเมริกาดูว่าเขาคือผู้นำตัวจริง แต่วันนี้สมรังสีก็ประกาศว่าตัวเองเป็นรัฐบาลพลัดถิ่น และสมรังสีก็ประกาศว่าเป็นรัฐบาลพลัดถิ่นเป็นแม่งทุกปี ประกาศทุกปีเคลื่อนไหวทุกปีแต่ไม่มีประเทศไหนเอาด้วย ถามว่าทำไมไม่มีประเทศไหนเอาด้วยก็เพราะเขารู้ว่าเขมรมันไม่มีประโยชน์กับประเทศเขาเขาดูตรงนั้น ไม่มีประเทศขนาดฝรั่งเศสยังไม่อยากจะยุ่งเลยเพราะฝรั่งเศสเขาได้สัมปทานแร่แร่ทองคำในเขมรไป ยาวเลยไม่รู้กี่ร้อยปี ประเทศจีนก็เพิ่งได้หลังจากสีจิ้นผิงบินมาเขมรก็เพิ่งได้ไปอีกร้อยเจ็ดสิบปีผลประโยชน์ตรงเกาะกงต่างๆตรงนั้นก็ได้ไปอีกร้อยห้าสิบปี ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเกิดแม่งยิงกันโครมครามโครมครามเสร็จเรียบร้อยแล้วสีจิ้นผิงสั่งว่าให้ทุกอย่างต้องหยุดแว่มาคุยกันก่อน เอาอะไรครับเอาไอเตียบันขึ้นมาเป็นหุ่นเชิดเป็นผู้ปกครองเสร็จเรียบร้อยแล้วไทยก็ต้องคุยว่าเกาะกงนะเราต้องเอาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมาให้จีนดูว่านี่ไงมันเขียนอยู่อย่างเงี้ย แต่เอาละไอ้พัตบงพัตบองอะไรพวกนี้เราไม่เอาก็ได้แต่เราจะเอาเกาะกงคืน ขนาดพัทบองเสียมราชศรีโสพลประจันตคีรีเขตในสนธิสัญญาเขียนว่าคืนสยามชัดเจนเลยนะครับ เขียนว่าคืนสยามชัดเจนเลยแต่เราไม่เอาก็ได้ จริงไหมครับเราไม่เอาแต่กูต้องการเกาะกงคืน กูต้องการเท่านี้จีนจะให้กูได้ไหม ก็ต้องวัดใจกันอย่างนี้เลยเราไม่ต้องการอย่างอื่นเราต้องการเกาะกงอย่างเดียว พอเราได้เกาะกงมาแล้วทีนี้ไอ้เส้นแบ่งเขตเกาะกูดว่าเป็นไง ตัดปัญหาทิ้งไปเลยแม่งไม่มีอยู่จริง <laughs> เราต้องการเท่านี้ จริงไหมครับส่วนความสัมพันธ์เราเรากับจีนตรงช่องแคบมะละกอก็ยังเหมือนเดิมจริงไหมครับเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงจีนอยากจะผ่านทางก็ผ่านไปดิเพราะจีนเขาก็คุยคุยกับอินโดนีเซีย ไอ้เจ้าพ่อช่องแคบมะละกาก็คืออินโดนีเซียไอ้เรามีแค่ส่วนเดียวตรงทางเข้าเท่านั้นเอง จริงไหมครับแต่ถ้าเราปิดเรางอแงเราปิด จีนก็เสียหายเพราะตรงไต้หวันจีนก็ยังจัดการไม่เรียบร้อย จริงไหมครับ ทีนี้ถามว่าทำไมอยู่ๆอเมริกาถึงต้องหายไปเลยเพราะว่าอเมริกาเจอจีนไปปั่นอยู่ตรงหน้าเนี่ย ตรงปากอ่าวเข้าไต้หวันน่ะ นั่นน่ะ จีนแม่งไปปั่นอยู่กับอเมริกาอยู่ตรงนั้นแล้ววันนี้อเมริกาแม่งก็ขาดทุนยับเยินเลยเกี่ยวกับเรื่องการทำสงครามวันนี้ศัตรูอเมริกาเพียบ ไอ้ทำไม่มีเวลามานั่งดูมึงแดกสตาร์บัคหรอกจริงๆไอ้ทำมันไม่มีเวลามานั่งคิดหรอกว่าจะฝึกร่วมอะไรฮะอังกอร์กุกอังกอร์กุ๊กกุ๊กสเน็กก๊กกักที่อะไรของมึงเนี่ย ทีนี้มาเล่าต่อหลังจากถ้าจีนแม่งเข้ามาควบคุมเชื่อไหมว่าคราวนี้จีนจะออกตัว จีนจะออกตัวแทนมาเลยเลยเพราะจริงๆอยู่จีนปังหวีปีดบอกเฮ้ยพวกเราลิเกเลิกจบข่าวได้เฮียเลิกเลิกเลิก บ้านใครบ้านมันเจ้าโหลกันไปไปตั้งหลักกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ถ้าจีนเข้ามารอบนี้นโยบายโจเอินไหลใช้ไม่ได้นะครับ จีนลื้อระบอบหมดเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่า จีนอาจจะไม่ ไม่ล้มสถาบันเขมร เพราะจีนเขายังมีนโยบายคือไม่ยุ่งเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยจีนเขาอาจจะไม่ล้มระบอบของ นโรดมก็ได้ แต่เขาจะกดเอาไว้เลยเชื่อว่าจีนเขาจะไม่เล่นบทนั้น จีนเขาจะกดสีหมุนีไว้อยู่กับที่ โดยให้นะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยตัดอำนาจสีหมุนีทั้งหมดไม่ให้เหลืออะไรเลย ไม่ให้มีอำนาจในการบังคับบัญชาสั่งการอะไรที่เกี่ยวกับการปกครองประเทศให้นั่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนหิ้งพระอยู่อย่างนั้น ส่วนการจัดการนั้นเป็นหน้าที่ของจีนแล้วก็เตียบันเท่านั้นเอง ส่วนถามว่าแล้วสไลดึกจะไปอยู่ไหนแล้วอินบุญเอียง ผมเชื่อว่าสองคนนี้จีนไม่ทิ้งไว้แน่นอน อาจจะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีพี่ส่วนอินบุญเอียงก็น่าจะได้เป็นตำรวจน่าจะคุมตำรวจด้วยแล้วก็คุมทหารในเมืองด้วยเชื่อว่า อินบุญเอียงน่าจะได้คุมกองกำลังทหารในเมืองแต่ว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็น่าจะไม่พ้นพลเอกเตียเซฮา หลานชายของเตียบันก็น่าจะได้คุมกองทัพเรือเหมือนเดิม และที่สำคัญ พลเอกเตียบันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรส่วนสมรังสีก็เป็นอะไรครับไอ้พวกบ้าห่อฟางไปเหมือนเดิมเข้าประเทศไม่ได้แต่สมรังสีจะไม่โดนข้อหาทรยศชาติถ้าสมรังสีจะต้องโดนข้อหานี้เตียบันเขาเป็นคนที่นักประสานอยู่แล้วเขาคงไม่ไปทำร้ายสมรังสีและผมเชื่อว่าสมรังสีก็น่าจะคุยกับเตียบันได้เพราะมันเคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่สมรังสีสายตรงไปถึงเตียบัน นั่นแหละครับเพราะไอการที่สายตรงไปหาเตียบันทำให้ฮุนเซนเนี่ย ไปไปทอนอำนาจของพลเอกเตียเซเฮฮาฮา นะครับให้เหลือแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เตเซียฮานี่โดนถอดทิ้งเลยนะครับส่วนพ่อเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแล้ว พ่อนี่ขาลอยแล้วเป็นนายพลห้าดาวทองขาลอยไปแล้ว นะครับแต่นายนายฮุนเซนก็ซื้อใจ นายฮุนเซนก็ซื้อใจของของของพลเอกเตียบันไว้คือไปมอบยศสมเด็จให้ สุดท้ายการมอบยศสมเด็จการที่จะมอบยศสมเด็จตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์จะเป็นคนมอบตำแหน่งสมเด็จให้ยศสมเด็จให้ แต่วันนั้นนายฮุนเซนบังคับให้สีหมุนีและอีโมนิก เดินทางออกนอกประเทศ พออีโมนิกเดินทางออกนอกประเทศได้ นะสีหมุนีเดินทางไปกับแม่ได้ รุ่งเช้ามาไอฮุนเซนจัดพิธีใหญ่โตอลังการมอบยศสมเด็จให้กับพลเอกเตียบันเพื่ออะไรเพื่อผูกใจเอาไว้ว่าเพื่อน เพื่อนต้องเข้าใจเรานะ วันนี้เนี่ยเราไว้วางใจใครไม่ค่อยได้แต่เราก็ยังเชื่อใจเพื่อนอยู่เราถึงตั้งให้เพื่อนเป็นสมเด็จ ซึ่งพูดตรงๆว่าพลเอกเตียบันเองก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ แต่ก็ขัดไม่ได้ เป็นเพราะไอ้สมรังสีไงที่เสือกโทรไปดิวสายตรงกับเขาไปคุยอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วถามว่าฮุนเซนมันถามไหมว่าเฮ้ยเตียบันมึงคุยอะไรกับสมรังสีเตียบันก็คงจะบอกตรงๆว่ามันคุยเรื่องนี้ แต่ถามว่าฮุนเซนมันจะเชื่อไหมมันไม่เชื่อมึงต่อให้มึงพูดความจริงให้ตายหามันก็ไม่เชื่อมึง มันเลยยึดนะครับรองตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด จากไอ้พลเอกเตียเซเฮฮาฮาให้เหลือแต่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากที่มันเริ่มส่งคนในครอบครัวมันญาติสนิทมิตรสหายมันลงไปที่กองทัพเรือแล้ว แล้วยังปลดนายทหารคนสนิทยศระดับพลนายพลสองดาวนายพลนายพลดาวเดียวเนี่ย อีกกว่าสิบห้าคน ให้วางปืนลงแล้วถือกระเป๋าเดินเข้าสภา มันแต่งตั้งจากทหารธรรมดาธรรมดาไปเป็นสสอยู่ในสภาได้นี่คืออำนาจของนายฮุนเซน แล้วคนที่โดนปลดออกไปแต่ละคนแม่งซีกับอะไรครับซีกับเตียบันทั้งนั้นเลยโดนกันหมดเลย วันนี้คนสนิทเตียบันระดับนายพลสองดาวถูกเปลี่ยนจากอาชีพทหารไปเป็นนักการเมือง แล้วบางคนไม่มีตำแหน่งทางการเมืองก็เดินแม่งถือกระเป๋าลอยเข้าไปเข้ามาอยู่ในสภา ทำให้พลเอกเตียเซฮาเริ่มไม่พอใจนะครับ จากนั้นมาด้วยความกระล่อนจิ้งจอกเฒ่าของนายฮุนเซนไอ้สมเด็จจากนรกมันก็เลยคุยกับลูกชายมันคือไอ้คือไอ้ฮุนมาเนต ก็เลยไปมอบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกเตียเซเฮฮาฮาอีกตำแหน่งหนึ่งเพื่อเป็นการปลอบขวัญว่ามึงได้เป็นรองนายกนะ และว่าในขณะเดียวกันที่มอบตำแหน่งรองนายกให้กับพลเอกเตียเซเฮฮาฮาเนี่ย นายฮุนเซนก็ได้ออกคำสั่ง ว่าต่อไปนี้กองกำลังใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นกองกำลังขึ้นตรงกับประเทศเขมร ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนยศปลดย้ายที่ไหนอะไรหน่วยงานใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีลายเซ็นของนายฮุนเซนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไม่สามารถจะโยกย้ายกำลังพลได้ต้องมีลายเซ็นของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วก็ลงชื่อนายฮุนเซนเตโช ผู้นำทหารสูงสุด เขาไม่ใช่ผู้บัญชาการนะครับเขาไม่ลงคำว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาลงคำว่าผู้นำสูงสุดทางทหาร มันจะต่างอะไรกับการที่มึงไปปล้นอำนาจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาฮุนเซนวันนี้อำนาจอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วมันมีทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่พอใจนายฮุนเซน มีทหารกลุ่มหนึ่งไม่พอใจกับพฤติกรรมที่นายฮุนเซนไปรวบอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียว มันจึงเกิดปรากฏการณ์ลากไอ้สีหมุนีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเกมชิงอำนาจคราวนี้ ก็คือให้นายสีหมุนีร่างพระราชบรมพระราชโองการ ว่าข้าพเจ้าในฐานะกษัตริย์เขมรขอมอบอำนาจการตัดสินใจในการบริหารจัดการปัญหาภายในประเทศ ให้กับสมเด็จฮุนเซนเตโชอัครโมโหโอโหโหรานอะไรของแม่งนั่นน่ะ นะครับแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นการสยบความเคลื่อนไหวของกองทัพเขมรทั้งหมด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสีหมุนีมันยังขายได้ กษัตริย์เขมรยังขายคนเขมรได้อยู่เขายังมีความเชื่อเขาอยู่ เขาจึงจับนายสีหมุนีมาเล่นเกมนี้ ไอ้สีหมุนีก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็สุดท้ายกูอยู่แล้วก็เพราะฮุนเซน แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้จะจบไปเปล่าเลย หลังจากปะทะกันเกิดขึ้นเสร็จจังหวะมาพอดีสีหมุนีก็ออกมาอ่านแถลงการโดยนายฮุนเซนเป็นคนให้นายสีหมุนีไปอ่านแถลงการโจมตีไทยว่าใช้สารเคมีทำลายชนคนเขมรจริงๆแล้วการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรไม่ใช่ประเทศไทย คนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรในอดีต สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา พ่อของศรีหมุนีก็คือไอ้ศรีหนุ ไอ้ศรีหนุพ่อมึงเนี่ยแหละที่เป็นคนล้างเผ่าพันธุ์จับมือกับไอ้พรพจน์และก็ไอ้ฮุนเซน รวมถึงไอ้คนไอ้คนหนึ่งไอ้เขียวสัมพันธ์ ไอ้สี่ตัวนี้เขาเรียกว่าไอ้แก๊ง เอฟ โฟร์ ไอ้แก๊ง เอฟ โฟร์ ตั้งหากนี่แหละครับที่เป็นคนฆ่าพี่น้องชาวเขมร แต่คนเขมรสมัยนี้แม่งไม่รู้เรื่องแต่คนเก่าๆคนเก่าคนเฒ่าคนแก่แม่งรู้หมดเลยว่าไอ้เหี้ยศรีหนุมึงอะตัวแสบ มึงแม่งยอมให้ปล่อยให้ไอ้พรพจน์ปล่อยให้ไอ้ฮุนเซนนั่งไล่คนในประเทศแต่มึงแม่งไปเสวยสุขอยู่ในรั้วในวัง